สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีเมษผู้ที่เกิดราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีเมษนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีเมษครับดวงของท่านประจำเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมษในช่วงของเดือนมิถุนายนนั่นเองครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ The Sun จัดว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีเป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้คุณด้านการงาน ด้านการเงิน ด้านความรัก แม้กระทั่งเรื่องของโชคลาภนั่นเองนะครับผมที่จะเกิดขึ้นจากการเสี่ยงดวงนั่นเองนะครับเมื่อไพ่ที่ให้โชคให้คุณมาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center แน่นอนนะครับดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมษในช่วงของเดือนมิถุนายนนั้นย่อมไม่ธรรมดานั่นเองนะครับไพ่ The Sun นั้นจะส่งผลดีตั้งแต่เรื่องของสภาพจิตใจเลยนะครับหากว่าในช่วงที่ผ่านมาผู้ที่เกิดราศีเมษนั้นได้เจอปัญหาอะไรต่างๆมีแรงกดดันมีเรื่องที่ต้องเครียดวิตกกังวลทำให้หลายๆท่านนี่นะครับผมนอนไม่หลับมาหลายคืนมาหลายวันแล้วอย่างนี้เป็นต้นแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนมิถุนายนนั้นปัญหาต่างๆเรื่องราวต่างๆมีทางออกทางแก้ไขที่ดีคราวนี้แหละนะครับจิตใจของท่านนั้นก็จะโล่งโปร่งสบายนั่นเองนะครับแม้กระทั่งผู้ที่เกิดราศีเมษท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายในช่วงที่ผ่านมาพอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนมิถุนายนนั้นบางทีอาจจะได้ไปเจอคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญโรคที่ท่านเป็นอยู่นะครับเมื่อเข้ารับการรักษาทานหยูกทานยาแล้วไม่นานร่างกายของท่านนั้นก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นตัวท่านเองนั้นยังจะมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับบางทีตัวท่านเองนั้นอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนการวางตัวของท่านการกระทำของท่านนั้นก็เป็นที่ยอมรับเป็นที่ให้ความเคารพของคนที่อยู่ในชุมชนนั้นๆหรือบางทีบางท่านที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขานี่นะครับตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่ทำงานดีมาโดยตลอดและก็ในช่วงที่ผ่านมานั้นตัวท่านเองได้สร้างผลงานเด่นๆขึ้นมาจนเป็นที่ยอมรับเป็นที่ไว้วางใจของเพื่อนร่วมงานเป็นที่ยอมรับของทางด้านของหัวหน้างานรวมไปถึงผู้บริหารแม้กระทั่งเจ้าของกิจการในลักษณะแบบนี้ตัวท่านเองนั้นก็จะเป็นบุคคลที่มีความสำคัญต่อหน่วยงานของท่านต่อแผนกของท่านแบบนี้เป็นต้นนั่นเองพูดง่ายๆก็คือว่าขาดท่านไม่ได้เลยในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับนอกจากนั้นนะครับผมไพ่ The Sun นี้ยังจะให้ตัวท่านเองนั้นมีโชคมีลาภทางการเงินด้วยนะครับบางทีบางท่านในช่วงที่ผ่านมา การค้าการขายอะไรต่างๆไม่ค่อยดีนั่นเองแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนมิถุนายนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาอุดหนุนมากขึ้นทำให้ยอดขายมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับเมื่อยอดขายมากยิ่งขึ้นก็จะมีผลกำไรมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นไพ่ The Sun นี่แหละนะฮะที่จะเป็นไพ่ที่ให้โชคให้คุณในการเสี่ยงดวงด้วยนะครับผมนอกจากจะเป็นไพ่หนึ่งเหรียญหรือว่าไพ่ Eight of Pentacles แล้วไพ่ The Sun ไพ่ The World นี่นะครับผมถ้าว่าตัวท่านเองนั้นหยิบได้บอกเลยนะครับว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภในการเสี่ยงดวงนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษมีรายได้พิเศษเข้ามาจากการถูกหวยจากการถูกลอตเตอรี่ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามกันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานี่คือไพ่แห่งโชคลาภเป็นไพ่ที่ให้คุณรองลงมาจากไพ่ The Sun นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีเมษลองคิดดูนะครับว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ที่ให้คุณอันดับหนึ่งแล้วก็มีไพ่ที่ให้คุณอันดับสองบอกได้เลยนะครับว่าดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนมิถุนายนนั้นปังมากๆเฮงมากๆไพ่ใบนี้ก็ด้วยเช่นกันนะครับไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่แห่งโชคลาภนั่นเองนะฮะถ้าว่าทางโหราศาสตร์ไทยดวงดาวที่จะให้โชคลาภกับท่านก็คือดวงดาวพฤหัสบดีนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าในศาสตร์ของไพ่ยิปซีก็ต้องเป็นไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั่นแหละนะครับไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่ให้คุณให้โชคกับท่านอย่างที่ไม่คาดคิดมาก่อนนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานด้านของชื่อเสียงด้านของการเงินด้านของความรักแม้กระทั่งด้านของโชคลาภจากการเสี่ยงดวงคล้ายๆกับไพ่ The Sun ทุกประการเลยนั่นเองนะครับผมดังนั้นจึงบอกได้เลยนะครับว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมษในช่วงของเดือนมิถุนายนนั้นจะมีสองพลังโชคนั่นเองนะครับที่จะหนุนนำหนุนเนื่องให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จในด้านของการเงินประสบความสำเร็จในด้านของการงานประสบความสำเร็จด้านความรักและที่สำคัญก็คือจะมีโชคมีลาภที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างไม่คาดฝันนั่นเองนะครับ ดวงการงานของท่านมีไพ่ Page of Wands นะครับผมหรือว่าไพ่เด็กถือไม้เท้าก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีความกระตือรือร้นมีไฟมากขึ้นในการที่จะทำงานนั่นเองนะครับหากว่าในช่วงที่ผ่านมาผู้ที่เกิดราศีเมษตัวท่านเองนั้นเหมือนไฟใกล้ดับนะครับเหมือนกับว่าร่างกายแล้วก็จิตใจมันไม่ไหวมันเหนื่อยยังไงบอกไม่ถูกนะครับแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนมิถุนายนนั้นตัวท่านจะมีความกระตือรือร้นมีความกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นคล้ายๆกับว่าได้เครื่องดื่มชูกำลังอย่างดีนั่นเองนะครับเมื่อดื่มเข้าไปร่างกายกระปรี้กระเป๋าพร้อมลุกขึ้นมาลุยกับงานสู้กับปัญหาและอุปสรรคทุกประการนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของท่านนั้นบางทีอาจจะได้เดินทางไกลห่างไกลจากบ้านเกิดถิ่นกำเนิดของตัวเองในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับเช่นบางท่านนั้นเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าบางท่านนั้นเดินทางไกลไปต่างประเทศไปทำงานไปศึกษาต่อหรือว่าไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าไพ่ใบนี้ตีความหมายว่าเป็นบุตรบริวาร ก็หมายความว่าบุตรบริวารของท่านนั้นมีความกระตือรือร้นดีนะครับผมแต่ว่าตัวเขาเองนั้นอาจจะขาดความละเอียดรอบคอบสักนิดหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่ท่านจะได้จากตัวเขาก็คือหากท่านต้องการความว่องไวอะไรประมาณนี้เขาจะจัดการให้ท่านได้อย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนแต่ว่างานละเอียดรอบคอบมากๆนั้นอย่าให้เขาทำก็แล้วกันนะครับขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกกันบ้างนี่คือไพ่แปดไม้เท้านั่นเองนะครับไพ่แปดไม้เท้านี่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นบางทีอาจจะได้ควบสองตำแหน่งในลักษณะแบบนี้นะครับเป็นการควบตำแหน่งชั่วคราวแบบนี้นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าตีความหมายอีกด้านหนึ่งก็หมายความว่าบางทีบางท่านที่มีงานประจำทำอยู่นี่นะครับบางทีอาจจะได้งานเพิ่มเข้ามาในลักษณะแบบนี้หรือว่าบางทีบางท่านทำธุรกิจกิจการร้านค้าต่างๆคือไม่ได้ค้าขายอย่างเดียวไม่ได้ทำธุรกิจอย่างเดียวทำธุรกิจหลายด้านคนที่มีงานประจำก็อาจจะมีงานสำรองเพิ่มขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของรายได้ก็หมายความว่ารายได้ของท่านนั้นจะเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าเป็นด้านของความหนักเหนื่อยก็จะหนักเหนื่อยแล้วก็มีความรับผิดชอบเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่แปดไม้เท้านั่นเองครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนะครับผมนี่คือไพ่ Eight of Cups หรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยนั่นนะครับผมไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีเมษนั้นมีโอกาสที่จะได้บ้านหลังใหม่นั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นบ้านขนาดย่อมนะฮะอาจจะเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมหรือว่าอาจจะเป็นคอนโดในลักษณะแบบนี้มูลค่าตั้งแต่หนึ่งล้านห้าแสนบาทไปจนถึงสามล้านบาทนั่นเองนะครับหรือว่าบางทีบางท่านนี่นะครับผมอาจจะมีการเลี้ยงฉลองในหมู่ญาติมิตรในหมู่เพื่อนพ้องของท่านหรือว่ามีการเลี้ยงฉลองขึ้นบ้านใหม่แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่หนึ่งถ้วยนั่นเอง ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนี่คือไพ่ Knight of Cups นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานที่จะต้องมีการพูดคุยกันเจรจาการต่อรองการนำเสนองานการขายงานต่างๆบอกเลยนะครับว่าจะประสบความสำเร็จตัวท่านเองนั้นจะผ่านฉลุยอย่างแน่นอนเลยนะครับและที่สำคัญนะครับตัวท่านเองนั้นก็จะได้งานใหม่ๆได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามานั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้กำลังจะบ่งบอกผู้ที่เกิดราศีเมษว่าการที่ตัวท่านเองนั้นจะไปพูดคุยเจรจางานใดๆก็ตามแต่เรื่องของบุคลิกภาพเรื่องของการแต่งตัวก็มีความสำคัญที่จะสร้างความเชื่อมั่นเชื่อถือให้กับตัวท่านเองตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีวาทศิลป์ที่ดีมีลักษณะความเป็นผู้นำมีความเชื่อมั่นในตัวเองพอสมควรนั่นเองนะครับคำพูดคำจาของท่านนั้นจะไปโน้มน้าวจิตใจให้คนอื่นเห็นตามคล้อยตามได้ด้วยนะครับสำหรับความหมายของไพ่ Nine of Cups นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของเดือนมิถุนายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับตัวท่านเองมีไพ่ Knight of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินถือเหรียญนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่สองไพ่ใบนี้หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีเมษท่านใดนะครับผมที่เป็นนักลงทุนที่เป็นคนทำมาค้าขายทำธุรกิจนี่นะครับบอกเลยนะครับว่าตัวท่านเองนั้นจะมีผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่กลับเข้ามานั่นเองนะครับ และอีกความหมายหนึ่งนะครับของไพ่ Knight of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินถือเหรียญก็หมายความว่า หากว่าตัวท่านตอนนี้กำลังที่จะทำเรื่องในการกู้ยืมเงินนะครับจากทางสถาบันการเงิน หรือว่าจะเป็นใครสักคนหนึ่งในลักษณะแบบนี้ ตัวท่านเองนั้นจะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอน เพราะว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่รักษาเครดิตทางการเงินที่ดีมากๆนั่นเองนะครับหรือแม้กระทั่งผู้ที่เกิดราศีเมษท่านใดที่อยู่ในระหว่างนะครับการทำเรื่องขอสินเชื่อรถขอสินเชื่อบ้านในลักษณะแบบนี้ ท่านก็จะได้รับการอนุมัติด้วยเช่นกันนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ Knight of Pentacles นั่นเองนะครับคนที่เอาเงินไปลงทุนในหุ้นในทอง รวมไปถึงพวกเหรียญต่างๆ ลงทุนในธุรกิจการค้าต่างๆ ก็จะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่มากๆกลับเข้ามานั่นเองนะครับ ขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้ากันบ้างนะครับผมนี่คือไพ่สามเหรียญไพ่สามเหรียญนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาอย่างไม่คาดฝันนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นหมายถึงรายได้พิเศษเงินพิเศษนั่นเองนะครับอาจจะเป็นเงินเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นจากไพ่ The Sun แล้วก็ไพ่ The World นะครับซึ่งไพ่สองใบนั้นเป็นเรื่องของโชคลาภในการเสี่ยงดวง ตัวท่านเองนั้นอาจจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา หรือว่าบางท่านนี่นะครับผมที่เป็นเซลล์เป็นนายหน้า เป็นฝ่ายขายเป็นตัวแทนในลักษณะแบบนี้ ตัวท่านเองนั้นก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นค่าส่วนต่าง ค่านายหน้าต่างๆ เข้ามา แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่สามเหรียญซึ่งถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ดีมากๆอีกใบหนึ่งนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีเมษครับหากว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าไพ่ The Sun ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้น ตัวท่านเองมีพลังสองโชคลาภนะครับ ที่มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภในการถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ แต่ว่าคนที่จะนำโชคมาให้กับท่านนั้น มีไพ่ใบนี้ครับ นี่คือไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญนั่นเองนะครับ อาจจะเป็นบุตรบริวาร คนที่อายุน้อยกว่าลูกหลานของท่านในลักษณะแบบนี้ หากว่าตัวท่านเองนั้นเดินผ่านแผงลอตเตอรี่ อย่าลืมนะครับ ให้ลูกๆหลานๆเป็นคนสุ่มเลือกให้ ท่านจะได้โชคจากเขานั่นเองนะครับ คราวนี้มาคุยถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีเมษกันบ้างนะครับ ว่าดวงความรักของท่านในช่วงของเดือนมิถุนายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ตัวท่านเองมีไพ่สองถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่บทสรุปด้วยนะครับ ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีเมษท่านใดที่เป็นโสดนะครับ ตัวท่านเองนั้นจะได้เจอคู่เจอแฟน เจอคนที่ใช่นั่นเองนะครับ หรือว่าบางทีบางท่านนั้นที่มีคู่มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้ว ก็จะได้เจอเพื่อนเจอกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองนะครับ บางทีการพบเจอคนรักหรือว่าแฟนของผู้ที่เกิดราศีเมษในช่วงเดือนมิถุนายนนั้น อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันก่อน เช่นเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือว่าเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนานมากแล้ว มีโอกาสที่จะคุยถูกคอ พัฒนากลายเป็นคนรัก กลายเป็นคู่เป็นแฟนกันในอนาคตนั่นเองนะครับ แต่ถ้าถามว่าจะได้แต่งงานกันไหม มันยังเร็วจนเกินไป ถ้าจะให้ผมตอบในตอนนี้ ก็ต้องศึกษาดูใจกันไปสักพักหนึ่งนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Knight of Cup นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดเนี่ยบุคลิกของผู้ที่เกิดราศีเมษนั้นบอกได้เลยนะครับว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือว่าชายก็ตามแต่เรื่องของการแต่งตัวนี่นะครับแม้กระทั่งเป็นผู้ชายนี่นะฮะเรื่องของเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆที่สวมใส่ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเรียบเรียบนะครับดูสะอาดสะอ้านในลักษณะแบบนี้ถ้าว่าเป็นคุณผู้หญิงก็เป็นคนที่รักการแต่งตัวด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่คนที่แต่งตัวแบบเปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจ๋าในลักษณะแบบนั้นแต่ว่าเป็นคนที่แต่งตัวแบบถูกกาลเทศะเหมาะสมกับวัยดูแล้วดูดีมีคลาสในลักษณะแบบนี้ผู้ที่เกิดราศีเมษทั้งหญิงและชายเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเจ้าชู้มีเสน่ห์ไม่เบานั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ Knight of Cup ตีความหมายอีกด้านหนึ่งยังหมายความว่าความรักของท่านที่คบกันมาพัฒนากันมานานพอสมควรตัวท่านกำลังวางแผนที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันนั่นเองนะครับยังไม่ได้แต่งงานในช่วงของเดือนมิถุนายนนี่หรอกนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงนี้นั้นอาจจะมีการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หาฤกษ์หายามกันเอาไว้ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับแต่มีแผนที่จะแต่งงานในช่วง สามถึงสี่ เดือนข้างหน้านั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Eight of Cup หรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยนะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนี่นะฮะถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรักนั้นไพ่ใบนี้หมายถึงความรักของคนในครอบครัวญาติมิตรเพื่อนสนิทของท่านมีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองกันในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นความสุขของคนในครอบครัวครอบครัวของท่านนั้นมีความรักสมัครสมานสามัคคีที่ดีต่อกันนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The World นี่นะครับผมหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีเมษบางท่านนี่นะครับถ้าเป็นเรื่องของความรักนั้นตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้เจอคู่เจอแฟนที่รักใคร่ชอบพอที่ดีต่อกันนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตัวท่านเองนั้นจะตัดสินใจอยู่ด้วยกันเลยไม่ได้สนใจเกี่ยวกับด้านของพิธีการใดๆไม่สนใจเรื่องของการแต่งงานไม่ได้สนใจเรื่องของการจดทะเบียนสมรสคือพบกันแล้วตัดสินใจแต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกันเลยนะครับบางทีบางท่านนั้นเมื่อคบกันแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางไกลไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่บ้านเกิดของคนรักของท่านนั่นเองนะครับไปสร้างครอบครัวอยู่ต่างประเทศไปอยู่ในสถานที่ที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเราผู้คนวัตถุต่างๆพัฒนามากกว่าเรานั่นเองนะครับส่วนไพ่ The Sun นี่นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีไพ่ใบนี้ก็ตีความหมายได้ว่าถ้าเป็นเรื่องความรักของผู้ที่เกิดราศีเมษนั้นตัวท่านเองนะครับผมจะได้เจอคู่เจอแฟนที่ดีมากๆหนึ่งคู่หรือว่าแฟนของท่านจะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีถ้าเป็นผู้หญิงก็สะสวยรูปร่างดีผิวพรรณดีถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อเหลามากๆในลักษณะแบบนี้สองจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงบางทีนี่อาจจะเป็นดาราเป็นนักร้องหรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในธุรกิจนั้นๆการงานนั้นๆแบบนี้นั่นเองนะครับสามก็คือเป็นคนที่มีฐานะดีร่ำรวยมากๆตัวท่านเองนั้นสามารถพึ่งพาอาศัยได้นั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าความรักของผู้ที่เกิดราศีเมษนั้นก็ดีมากๆนั่นเองนะครับสรุปเลยก็แล้วกันนะครับว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมษในช่วงของเดือนมิถุนายนนั้นตัวท่านจะมีโชคมีลาภนะครับผมจะได้โชคใหญ่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาอย่างไม่คาดฝันดวงความรักของท่านก็ดีมากๆคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนส่วนในด้านของการงานของท่านนั้นก็จะมีโชคมีลาภด้วยเช่นกันนะครับได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและก็ได้รับการยอมรับจากผู้บริหารนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมษประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีเมษทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ